สวัสดีครับอยู่กับผมและน้องเมวาอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการ cancel skill ธนูของเมวานะครับผมสำหรับสาย PVP นะครับผมสกิลนี้ได้ใช้แน่นอนการ cancel skill ธนูสายลมของเมวานะมีหลายวิธีนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการ cancel skill ธนูสายลมของเมวานะครับผมเรามาดูกันเลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดตัว UI นะครับเพื่อนๆที่เล่นเมวาก็จะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเมวานั้นสามารถยิงธนูได้ทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกันเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูแบบต่อเนื่องนะครับผม shift คลิกขวา อันนี้ผมยิงแบบ กดย้ำๆรัวๆเลยครับจะเห็นว่าการยิงธนูของเมวานั้นมันยิงแล้วก็ มันจะมีจังหวะชะงักนิดหนึ่งแล้วก็จะยิงดอกต่อไปอาจจะดูช้านะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมมาแนะนำวิธีการ cancel ธนูเมวานะครับผมเดี๋ยวผมลองยิงให้ดูรอบหนึ่ง แม้เขาว่า แอนิเมชันมันจะออกไวขึ้นกว่าเดิมนิดหนึ่งนะครับผมจริงๆแล้วการ cancel ธนูของเมวานั้นมีหลายวิธีนะครับผมวิธี ที่หลายคนใช้ก็คือการ dash ถอยหลังใช่ไหมครับ dash ถอยหลังแล้วก็ยิง เห็นไหม การ dash ถอยหลังแล้วยิงก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ใช้กันแต่วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ cancel โดยการกดเดินข้างเห็นไหมเนี่ยกดตัว D ตัว A หรือว่าตัว D ก็ได้เนี่ย เรามาดูว่าเรา cancel ยังไงนะครับผมวิธีการในการ cancel นะครับผมอยากจะให้เริ่มจากการล็อกสกิลนี้ไปก่อนเพราะบางทีถ้าเกิดเราไม่ล็อกนะเรากด มันจะอาจจะติดสกิลนี้ได้ไง คนที่อาจจะยังไม่ชินเนี่ยก็แนะนำให้ล็อกสกิล ธนูสายลมหลบหลีกไปก่อนนะครับผมเราจะใช้วิธีการเดินข้างเนี่ยในการ cancel เนี่ย เห็นไหมเวลาผมจะกดย้ำๆเห็นไหมว่าตัวละครจะชะงัก วิธีการก็คือหลังจากเรายิง shift คลิกขวาไปแล้วเนี่ย shift คลิกขวาเนี่ย จังหวะต่อไปเราให้กด ลูกศร ซ้ายหรือว่าขวาก็ได้ครับ A หรือว่า D ก็ได้ครับผมในนี้ผมจะกด D นะครับผม เห็นไหมว่า จังหวะเสี้ยววิอ่ะมันจะยิงมันจะเดินตัวละครจะเดินกึกกึกเสร็จแล้วมันก็ เราสามารถกดชิปคลิกขวาเพื่อยิงธนูออกต่อไปได้เลยทำให้ มันเป็นการ cancel animation skill ธนูของเมวานะครับผมเราใช้ไปชินแล้วเราค่อยปลดตัวนี้ก็ได้เพราะสกิลตัวนี้มันสำคัญนะครับใน PVP เพราะว่าสกิลเนี้ย มันเป็น iframe นะมันใช้เคาน์เตอร์ส่วนเคาน์เตอร์คู่ต่อสู้ได้อยู่พอเราเริ่มชินแล้วเนี่ย เราก็ค่อยเปิด ใช้งานตัวนี้ก็ได้นะครับผม นะการใช้งาน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูช้าๆนะครับผมรอบหนึ่ง เดี๋ยวรอ cooldown มาละ นะครับผมจะ shift คลิกขวาเดิน เดิน เดิน เราดูอีกรอบนะครับผมรอ skill cooldown ก่อน ในรอบนี้ผมจะกด D นะ D ในการ cancel เพื่อนๆถนัดซ้ายก็ได้ก็กด A ครับผมวันนี้ก็มีน่าจะวันนี้ผมมาแนะนำแค่ นี้นะครับผมเทคนิคการยิงธนูของเมฮวาสืบทอดนะครับผมก็ ลองไป ปรับใช้งานกันดูนะครับเอาให้สนุกกับการเล่นเมฮวานะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม